นี่พี่
เอา 8 คนออกมาเลยไหม
ขอบ พี่ขอบคุณมากนะครับ
ได้
ตรงนี้ก็ได้ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยครับ
เดี๋ยวขออีกช็อตหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวขอเป็นพี่ TV เลยนะ
สูบลงมาหน่อยได้ไหมตอนนี้ครับตอนนี้ครับอย่าลืมนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้ครับผม
เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วเอาตรงนี้แล้ว
โอเคครับ
ขึ้นมาเลยอ่ะพี่กล้องนี้เลยลูก กล้องนี้เลยลูก โอเคนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวขอต่อไปขอเป็นพี่ TV นะคะขอเป็นพี่สื่อ TV เลยนะคะ
ตอนนี้ครับผมตรงนี้
ไปเลยลูกเข้าไปอยู่กับเพื่อนเลยขอเป็นพี่สื่อ TV เลยนะคะขอพี่สื่อ TV นะคะ ขอพี่สื่อ TV เลยนะคะ บอกแล้วว่า8 คน
ยังไงนะครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนมาอยู่ข้างหลัง รบกวนขอแบ่งทางให้พี่ TV ด้วยนะคะเดี๋ยวรบกวนขอเป็นสื่อ TV แล้วนะคะเฮ้ยพี่หาย มา
โย ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามพวกเรามาตลอด
TV นะคะขอบคุณนะคะ ขอเป็น TV ค่ะขอเป็น TV ค่ะ
พี่ขอแป๊บนึงนะครับขอภาพ TV นะครับขอถ่ายภาพ TV กล้องยิงมานะครับ
ลงมาแล้วที่เหลือมาเดี๋ยวมายืน
ได้ครับ
มาหมดแล้ว รุมอย่างนี้เหรอ ให้เขา
ที่จริงหนูว่า หนูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบเพราะอะไรแต่ คือหนูก็สู้เต็มที่อะค่ะ อย่างอื่นเดี๋ยวต้องอยู่
<laughs>
เฮ้ยรายการดีนะรายการดัง ก็เธอบอกให้มารอไม่ใช่เหรอ
ทำเพลงเป็นเพลงอะไรอยากเป็นความฝันที่สุด แล้วก็คิดว่า ฝันขึ้นไปอีกก็คือแบบอยากให้เพลง เป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนแบบมาร่วมสนุกกันได้ ในฮอหนึ่งอาจจะไม่ต้องใหญ่ก็ได้ค่ะแต่เพลงหนูเป็นเพลงที่ทุกคนร้องได้
ก็ ยังดีใจอยู่แล้วก็รู้สึก ดีใจกับเจนี้ด้วยแล้วก็สมแล้วที่ได้เป็นสุดยอดนักล่าฝันของปีนี้ค่ะเจเก่งมากจริงๆแล้วก็ทุกคนก็ คิดอย่างนั้นมาตลอดอยู่แล้ว ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยโหวตแอน เพราะว่า แค่หนึ่งโหวตของคุณ ทำให้แอนได้มาอยู่ถึงวีคสุดท้ายนี่แอนก็สุดยอดแล้วไม่ว่าแอนจะได้รางวัลอะไรแอนไม่ได้คิดเลยวันนี้ว่าแอนจะได้รางวัลอะไร แต่ในเมื่อคุณให้แอนแอนก็จะให้คุณกลับเหมือนกัน
ซันนี่เอาของสมมติเลยครับ เพราะว่าน้องเขารักษาความสามารถเราสุดยอด เอกลักษณ์ของตัวเอง ซิมเห็ดหอมทุกคนรู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็นฉายา108 1,900น้องก็มีและน้องเขา คือยอดของตัวเองเพราะว่าเขาเก่งรอบด้านและพิเศษ ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นซันนี่แอนหรือแม็กทุกคนพูดว่าสุดยอดแต่สุดยอดที่สุดซันนี่
ครับ ดีใจมากครับที่อยู่ได้มาจนถึงวีสุดท้ายเนี่ยได้มีโอกาสร้องเพลงสุดท้ายส่งให้ทุกคน ขอบคุณทุกๆแรงโหวตที่ทำให้แม็กอยู่มาถึงจุดนี้ ทุกโหวตมีค่ากับแม็กมากครับ ทุกโหวตมีค่าไม่ว่ามันจะได้ที่เท่าไหร่เนี่ยคือแบบรู้ได้เลยว่าพวกเขาพยายามมากมากมากแล้วอะ
พี่แจ้งแล้ว
ก็คือว่าเราต้องพยายามพัฒนาต่อไปครับ ในทุกๆด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นด้านการร้องด้านการแสดงหรือว่าด้านการเต้นที่เราเรียนมา ครับขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่ติดตามดูพวกเราตลอดซีซั่นคือบรรยากาศมันอบอุ่นมาก ทุกคนมาติดตามดูเราทางแบบคอนเสิร์ตหรือว่าดูทาง TV เนี่ยคือทุกคนเขาใส่ใจในรายละเอียดมากครับ มีทำป้ายเชียร์ป้ายอะไรมาแบบแม้แต่ว่ามันเป็นคำพูดที่เราพูดในรายการอะไรเงี้ยคือพวกเขาแบบเก็บรายละเอียดมากครับ ก็คือรู้ได้เลยว่าพวกเขารักเรามากเขาให้ใจกับเรามาก เราก็คือซึ้ง ในการให้คราวนี้มากครับ ก็คือ ในโอกาสคราวหน้าคือเราก็อยากจะตอบแทนต่อๆไปอีก ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าเจอกันหรือว่ามีการจัด meeting หรืออะไรก็ตามครับ
เดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต31 ธันวา ลา
ค่ะก็
นิวตี้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่หนู
ค่ะก็ เราทั้ง 12 คนนะคะก็ฝากคอนเสิร์ตของพวกเรานะคะที่จะมีขึ้นในวันที่ 31 ตุลาคมนะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะมาดูคอนเสิร์ตเราแบบเต็มรูปแบบนะคะคิดว่าทุกคนคงจะได้เต็มอิ่มกับเสียงร้องของทั้ง 12 คนไม่ใช่แค่คนละนิดคนละหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่คงหลายดวงมากก็รอติดตามวันนี้ด้วยกันค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ได้
ยืนเนี่ยยืนสี่คนยืนเสิร์ตก่อนยืนเสิร์ตด้วยค่ะ
12 คน
ยืนสวยๆเลย จะจับนะ ยืน
ว่าจะ
วางเลย วางเลยวางเลยวางเลย
เอาไปดูของเขา ครับครับครับ พี่ปุ๊กครับ
โอ้ไม่โอ
จับแล้วดิ ขอกล้องนะครับ
เขียนใช่ไหมคะ
พี่นุ่นครับ
แล้ว